ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับผมจะแปะรูปไว้นะครับแล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับแต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
หากผมต้องหลงรักคุณข้างเดียวคุณไม่แลเลี้ยวปล่อยผมต้องตรมผมยอมผมยอมจะตรมอยู่ในรักนี้ หากผมต้องคิดถึงคุณข้างเดียวคุณไม่แลเลี้ยวปล่อยผมต้องจมไม่ต้องงมปล่อยผมให้จมอยู่ในรักคุณ ปล่อยผมให้จมอยู่แบบนี้ตลอดไปตลอดกาลเลยก็ได้ผมจำยอมไม่อ้อนไม่วอนไม่ขออะไรที่มันเกินตัว ให้ผมจมในรักให้มันปักกลางใจสาบานเลยก็ได้ต่อให้ต้องตายไปยอมเป็นทาสรักแบบนี้เรื่อยไปอีกนาน หากผมต้องหลงรักคุณข้างเดียวคุณไม่แลเลี้ยวปล่อยผมต้องตรมผมยอมผมยอมจะตรมอยู่ในรักนี้ หากผมต้องคิดถึงคุณข้างเดียวคุณไม่แลเลี้ยวปล่อยผมต้องจมไม่ต้องงมปล่อยผมให้จมอยู่ในรักคุณ ผมยอมเต็มใจ ไม่ต้องห่วงผมผมไม่เป็นไร หากผมต้องต้มต้องจมในรักให้ตายก็ยอม เอาให้มันรวดไปถึงดวงใจ แม้จะลำเค็ญอยากเย็นแค่ไหน ต่อให้ระบมระทมหรือไทยยังไงก็ยอม หากผมต้องหลงรักคุณข้างเดียวคุณไม่แลเลี้ยวปล่อยผมต้องตรมผมยอมผมยอมจะตรมอยู่ในรักนี้ หากผมต้องคิดถึงคุณข้างเดียวคุณไม่แลเลี้ยวปล่อยผมต้องจมไม่ต้องงมปล่อยผมให้จมอยู่ในรักคุณ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับจะได้อยู่เล่นด้วยกันนานนะครับผมขอบคุณครับผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับผมกับเพื่อนๆนะครับมาดูที่มือขวากันก่อนนะครับวิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับผมที่สายหก ห้าและสี่เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสายหกหรือสายห้าสายสี่ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผม อ่าก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้ตามกันนะครับผมในเพลงนี้ก็จะเป็นแค่คอร์ดง่ายหนึ่งชุดวนทั้งเพลงนะครับผมเล่นหนึ่งชุดนี้ได้ก็จะเล่นได้ทั้งเพลงนะครับจับคอร์ดแรกเลยครับ F major เซเว่น ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด F major เซเว่น ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่ซ้าย สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น ดึงตบ ดึงดึงตบ อ่าแล้วก็ที่คอร์ดต่อไปนะครับเห็นไหมครับผมขีดเส้นใต้เป็นคู่ใช่ไหมครับคู่ของ E minor ไป A minor นะครับก็แสดงว่าคู่นี้เป็นคอร์ดละครึ่งห้องนะครับผมที่คอร์ด E minor นะครับถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะดึงที่สาย หก สาม สอง หนึ่ง ที่คอร์ด A minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะดึงที่สาย ห้า สาม สอง หนึ่ง อ่าจำสายที่ดึงให้ได้ก่อนนะครับ อ่าจับ E minor ครับ ก็จะเล่น ดึงตบ แล้วก็เปลี่ยนเป็น A minor ครับตุ้งตุ้งเล่นครับ ดึงดึงตบอ่าอีกรอบนะครับเล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็นจับ E minor ครับเล่น ดึงตบ ดึงดึงตบอ่าแล้วก็ไปที่คอร์ดต่อไปนะครับ D minor ไป G ใช่ไหมครับผมก็จะขีดเส้นใต้เอาไว้ก็แสดงว่าคู่นี้เป็นคอร์ดละครึ่งห้องนะครับผม ที่คอร์ด D minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะดึงที่สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง ส่วนคอร์ด G ถ้าบอกว่าดึงก็จะดึงที่สายหก สาม สอง หนึ่งครับ เพื่อนก็จดจำให้ได้ก่อนนะครับผมจับ D minor ครับเล่น ดึงตบเปลี่ยนเป็น G ครับเล่น ดึงดึงตบอ่าเล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็น ดึงตบ ดึงดึงตบอ่าแล้วก็ที่คอร์ดสุดท้ายครับคอร์ด C นะครับถ้าผมว่าดึงเราก็จะดึงดึงที่สาย ห้า สาม สอง หนึ่ง นะครับก็จะเล่น ดึงตบ ดึงดึงตบแค่นี้นะครับผมก็มีอยู่แค่คอร์ดง่ายชุดเดียววนทั้งเพลงนะครับ One two three four
หากผมต้อง
ดึงตบดึงดึงตบ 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 ดึงตบดึง ดึงตบ ดึงตบ ดึง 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 ดึงตบ ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม